ไมโครโฟนที่ออกแบบมาเพื่อระบบเสียงขนาดเล็กถึงขนาดกลาง AUDIX F50 นะครับ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนแบบสายนะครับ ให้เสียงที่ค่อนข้างไปทางอุ่นหนานะครับผม และจุดเด่นที่สำคัญมากๆก็คือ ตัวนี้มีสเปค Off Axis Rejection เนี่ยถึงมากกว่า 20 dB เลยทีเดียวนะครับ Off Axis Rejection เนี่ยก็คือบริเวณที่ไม่ใช่เป็น polar pattern แบบ cardioid เนี่ยนอกเหนือจากบริเวณนั้นนะครับเขาจะรับเสียงได้น้อยมากๆนะครับ จะมีความดังที่ต่างกันมากนะครับทำให้ตัวนี้หอนยากนะครับผม ของแถมในกล่องนะครับก็จะมีถุงสำหรับใส่ไมค์หนึ่งอัน แล้วก็มี holder มาให้ในกล่องเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแยกนะครับผมรวมถึงไมค์ตัวนี้นะครับยังมีรุ่นย่อย 2 รุ่นด้วยนะครับ ก็คือ F50 ธรรมดานะครับกับ F50S นะครับซึ่งแตกต่างกันแค่สวิตช์นะครับตัว S เนี่ยจะมีสวิตช์ปิดเปิดได้ แล้วก็ F50 ธรรมดาจะไม่มีสวิตช์นะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกัน ทดสอบ 1 2 3 4 5 และนี่คือไมโครโฟน AUDIX F50 นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปว่า Off Axis Rejection เนี่ยเขาค่อนข้างโหดมาก เดี๋ยวผมจะลองพูดข้างๆไมค์ดู ทดสอบ 1 2 3 จะสังเกตว่าเสียงเนี่ยแทบไม่เข้าไมค์เลยนะ แต่ถ้าเกิดผมย้ายมาพูดด้านหน้าไมค์แบบนี้ เสียงต่างกันมากนะครับ ทดสอบ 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 ทดสอบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับของไมค์ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อระบบขนาดเล็กถึงขนาดกลาง